ย้ำโค้งสุดท้ายอีหลาคำแพงครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
หลายคนหลายคนถามหาหลายหลาย
ติ
โอ้ มีแต่คนถามหาน้องนุ่นแหล้ว
แมน
เออ
อืม
เอาเป็นจัง
ฮือฮาหลายซะบ่เดี๋ยวนี้
เออ จังว่าเราฮือฮาตึมตึมอยู่เดี๋ยวนี้จังว่า
มีอะไรตึ้มๆคักแท้
อืม อันงู
ทั่วประเทศ
งูใหญ่ว่าซั่น
ว้าย
ไปจังไหนเกาะไปเว้าให้ฟังแหน่ไปจังไหนเขาไปพ้องูใหญ่ลูก
อัน มือนี่ขับรถแต่ปกติสิไปเปลี่ยนสียางมื้อนี้เป็นมือที่เปลี่ยนสียางฟัน
อืม อืม เออ
แล้วเจ้าของนี่สิไปน้องว่าซ้อคือเป็นอุบมู่ว่าเจ้าของอันนี้ ปกติสิไปกับเอื้อยแต่ว่ามือนี้ย่าอยากไปนำว่าซั่นสิไปเที่ยวว่าซั่นเออไปเที่ยวก็สิไปเออไปสิพาขับรถไป
อืม โอ้ อืม
มันไปเขตหนองบัวลำภูมันไปเขตเจ้าของมักไปอยู่แล้ว
อืม
โอ
นะแล้ว
เออ
้
ขี่รถแต่ว่าเที่ยวนั่นก็โดนเติบไปได้บ่เคยเห็นงู ไปมื้อนี้กับอีแม่ติดตาไฟแดงรวยต้อยบัดนี้เจอ
อืม
เด้
ไปเจอมากอะอุ้ยงูโตบักไงวันนี้ตัดหน้ารถมันมาแต่ไสก็บ่รู้ตอนแรกลาคิดว่าอันลาคิด
ติดไฟแดงตลอดบัดมาก็ติดบัดมาก็ติด
โอ้
ว่าต้นอันอ้อยอ้อยที่มันเฮีย
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นมือ
ค่ะ
อืม
นี่ไปเปลี่ยนสีสีสีฟัน
แมน
สีฟันใหม่พี่น้องบ่ต้องไป
โอ้
บัดที่นี่
เปลี่ยนอยู่หนองบัวลำภู
บัดที่นี่นะลาคิดว่าใบอ้อยฮะมันคือรวยลายวันนี้มันถือกับแสงโตไงเหลี่ยมมงมงแต่บ่รู้ว่างูหยังหันสีดำ
อืม
โอ้
อืม
ท้องมันหันไล่ไล่ออกกันกำกำ
เห็นเห็นเห็นฮอดท้องมัน
แม่นอันลาหันกลับมาเบิ่งอยู่
ไล่คือโตมากนี่ล่ะ
แม่ก็เลยว่าอันยายแล้วว่าสินู่นมึงขี่รถกลับไปถ่ายรูปมาดูมาถ่ายหยังรถสิบล้อมันแล่นน้ำก้นมันสิเหยียบเอาแล้วลาห้องเหลือเกียบทิมแฮนรถอีแม่นู่นมึงอย่าทิมนะ
ไล่คือโตขึ้นมา
มึงอย่าทิมเด็ดขาด
เลอะไปซื่อๆนี่
แล้วอย่าทิมเด็ดขาดแล้วมันโตง่ายเลยตาแบบหัวมัน้เนาะหัวมันสีว่า
เออ โอ
หัวมันมุดดินเด้หัวมันเงยมันสิบ่เป็นหก
ทางเกือ บัดนี้คำว่างูเนาะ บอกว่าสิมีพิษบ่มีพิษถ้ากะยานมันตอดกันก็ยกย่างเดียวเหลือพ่อมาแล้ว
มีแต่มันสิเกี่ยวล้อรถเฮาเท่านั้น
ทอโตทอกับหลานแลนโดดเลยสีเดียวกันคักแต่ว่าตัวนี้สียาวกลัวตัวนี้
เด้ โอ้
จ้าโอ้
เพราะว่าเที่ยวนั่นตลอดบ่เห็นงูไปมื้อนี้เห็นงู
บักเหย้าเลยดิ
เห็นจ๊ะๆเลยแม่น
เพิ่งไปมื้อนี้ติเดี๋ยวนี้เพิ่งไปมื้อนี้
ไปแล้วก็กลับมาตาก็โทรมา
ไปมาเลยเที่ยวไว้กับตัวมา
เด้
แม่น
ป๊า
อ๋อ มาโชคดีแท้ละบาดนี้
ด อืม
แสดงว่า
ไปมาปุ๊บบ่ายสองตาก็โทรมาบ่ทันใด
นี่
มากินข้าวแล้วตาก็โทรมา
เออ
เออ
โอ้
บัดนี้นี่ก็แล้วว่าบอกกับอีแม่ก็แล้วบอกกับอีแม่แม่มันแม่นสิออกเลขรถเจ้าของบ่
ฮะ
ว่าซั่นนะก็แล้วว่าอีหยังอีแม่ก็ว่ากูย่านอยู่ว่าซั่นเจ็ดหกหกเจ็ดบ่นุ่นว่าซั่นเออแล้วแต่เจ้าแล้วเจ้ามักอีหยังว่าซั่น
เออ
อะไรก็บ่ฮู้
อ๋อ
หกเจ็ดเจ็ดหกหกเก้าเก้าหกคนแล้ว
แล้วมันสิออกอีหยังแต่ว่ามัน ใส่ก็กลางรถเลยแหมถ้าเหยียบนี่ก็แฮงย่านแต่รถใหญ่เหยียบมันแต่หันบ่เหยียบเพิ่นหัน
มันอยู่อยู่หน้ารถทางหลังก็มี
อืม
ซ้อล้ออยู่ก็หันเบิ่งมันอยู่
อืม
หันเบิ่งมันแต่มันหันตัวใหญ่อีหลีแม่แล้วว่านู่นเมื่อเออไปสิถ่ายก็ถ่ายเลยไปอยากถ่ายก็ถ่ายข่อยบ่ถ่ายดอกก็เลยว่าเพิ่นนั่นก็ซอก
อืม
นอนอยู่แค่รถอย่างเดียว
ซอกซอกอะ
เออ
เออก็เลยว่าอันอันโซ่ก็บ่เหลือตนคนขับนอนที่ถิ่มแฮนรถบ่ฮู้เมื่อแล้วก็เลยมันมันบ่ไปทางยายอยู่เด้คนสอนบ่ไปมันมาแต่ทางคนขับแฮนติ
อ
โอ
ไอ้มัน้เลื่อยตรงกลางกับคนขับตรงกับตีมาแหงย่อคอแม่ว่าบ่ย่อไปยังก็สิบ่ย่อมันย่ออยู่มันหมอบลงซื่อๆเลยว่า
ืม
โอ
ห้ามัน้กัดมาแล้วมันสิยากเลยว่า
อืม
โอ
มึงอย่าถิ่ม้แฮนรถได้ปล่อยมือเลยแม่ มึงอย่าถิ่ม
<laughs>
ข้อยก็เอิ้นโลดแล้วข้อยก็เอิ้นหาปู่โลด
แฮนรถได้มึงอย่าถิ่มแฮนรถ
อืม
แล้ว
ตัวบักใหญ่เลยดิ
อืม
ไงยาว
อืม
ดำแบบบ่พร้อมเลยคือยังมันกินอิ่มเจริญสมบูรณ์มันบ่พร้อมบ่อีหยังอ้วนเหลี่ยมม่องม่อง
คือมันกินคือ กินเด็กหมากินหยังนั่น
โอ
โตน่ะ
มันมีงูเจ้าที่บ่ล่ะ
้ดำเหลี่ยมม่ง
สันสันหลังก็แทบสิบ่เห็นน่ะ
ๆ โอ้
ตัวใหญ่อีหลีอ้วนนึ
โอ
บ่มีงูเจ้าที่บ่นั่น
้
บ่รู้บ่ปกติไปทางพุ่นก็บ่เคยมันตรงกับหม้องอันรถลงหลายๆพร้อม
อ
อืม
แม่นหม้องนั้นมันอันเป็นทุ่งนามันเป็นโค้งหักศอก
ืม
อ๋อ
ช่วงนั้น
อืม
จ้ะมันเป็นโค้งอันตรายช่วงนั้น
อืม
อ๋อ
ถ้าเจ้าของก็ไปจักเที่ยก็บ่เคยเห็นดอกหัวแต่สิเห็นมื้อนี้มันก็ตัวใหญ่โพดเลยบ่โชคนำล่ะวะ
อื
เออ
นี่โชคโชคว่าไปทางคนขับมันก็
ม
ย่านเด้ความย่าน
โชคแล้วเนาะ
เออ
บัดนี้
มันมาทางหลานเนาะ
<clears throat> บ่ฝันเพิ่มบ่อีหล่ะ
อือบ่ฝัน
ฝันเทื่อเดียวเลย
บ่ฝันเพิ่มบ่ฝันหยังนอนหลับปกติ
อืม ปกปกติแล้วคันน้องนุ่น
โอ้ส
ไอ้ เห็นงูนี่
ฝันสองเที่ยนั่นล่ะ
สิ สิสิโชคเดะ
อืม
สิได้ตลอดเลย
แต่ปกติอะช่วงนี้เห็นงูล่ะดุดู
อืม อืม
มีแต่งูใหญ่
มีความผูกพันกันบ่ฮึ
อืม
แต่ว่าหันสี
เพราะว่า
เออ
บ่เคยเห็นสีอื่นดอก
เข้ามาบ้านก็เข้าแม่นบ่
มีแต่สีเก่าเข้ามื้อนั้นก็เข้าเกือบห้องเจ้าของอะห้องเจ้าของแบบมันยกกันประตูขึ้นหน่อยค่ะมันตัวน้อยมันก็สิเข้าไปในห้องได้มันตัวใหญ่มื้อนั้น
อืม เออ
ยายก็ว่าตัวสีดำดำคือจังมื้อนี้ละนุ่นว่าซั่น
ดำคือมือนี่ ลายก็คือมือนี่
วันนี้ไปไปอยู่พุ่นก็แล่นโดดขามันก็คือจังตัวเห็นมื้อนี้มื้อนี้ก็แฮงตัวใหญ่กว่านั้นอีกบัดนี้
อันตอนข่อยสิออกบ้านข่อยก็เอิ้นหมู่ไปนำเด้
เออ
แฮงตัวเหลี่ยมถือกับแสงแดดมันแฮงเหลี่ยมสันหลังมัน
เออ
อืม
ดำโม่งๆอยู่
มีคนเห็นนำอีกบ่นี่
มีแต่ยายกับหลานแต่หันบ่รู้ผู้อื่นสิเห็นบ่
สองคนเห็นสองคนยายกับ
เพราะว่าอันนี้เห็นก่อนว่าถนนเส้นนั้นมันสิเป็นเจ้าของเป็นคนมุ่งหน้าไปก่อนแล้ว
ตอนมันสิโผล่ขึ้นทางหลังโน้นเห็นโอ้งู
อืม
พอเห็นปุ๊บบัดนี้ก็หันเบิ่งอยู่รถสิบล้อมันมานำก้นมันก็บ่มาเร็วดอกมันน่าสิชะลออยู่เบิ่งทรง
พะนะว่า
อยู่อยู่ทางโค้งพอดีตินั่น
แม่นตรงกับทางโค้ง
อืม
บางโค้งนั้นมันก็เป็นโค้งหักศอกอุบัติเหตุมันดูตรงแต่ว่า
อืม
อืม
เจ้าของไปแต่ละเที่ยวบ่เคยเห็นดอกมันก็บ่แม่นป่าบ่แม่นหยังค่ะอยู่นำบ้านเฮาก็พอว่าแล้วมันแปลนคือหยังนี่ถนน
อืม
อืม
ใหญ่พร้อมรถสิบล้อแฮงแล่นดู
อืม
มันก็บ่เป็นตาขึ้นมาเด้
เออ
แต่ว่านี่ก็เข้ามาบ้านก็เข้า
เข้า
อืม
อืม
มาห้องก็เข้ามื้อนั้นก็เข้ามาห้อง
มีความผูกพันกันเนาะ
เออ เป็นเวลา เป็นเวลาของ หม้องเพิ่นสิไปสิมา
เป็นเวลาเป็นเวลาเก่า
ไปถึกเวลาเพิ่นพอดี
แม่น มื้อนั้นล่ะไปอันนาคำหลวงไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังนี่แม่ก็ว่างูเข้าเวลานี่มื้อนี้ก็เห็นเวลาเก่า
อื ม
ว่าไปฮอดน้อง
บ่ายบ่
เอ่อสิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาที
โอ
ปะโธ่
เกือบเที่ยงพอดี
จำได้เวลาพู้นน่ะเนาะ
แม่นเพราะว่ายายเราอั่นเห็นงู
เออ
เพราะว่าคอยคอยเบิ่ง
แล้วเปิดนาฬิกาเบิ่ง
เออทะทะเบียนรถอิหยังเกาะอีลูก
นาฬิกาเก่า
ลูก ทะเบียนรถอิหยังเกาะ
หกห้าห้าหกหกห้า
เจ็ดสามหกห้า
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 เพราะมันเป็นรถใหญ่
โอ
จ้ะ
มันสิคันคันมันเหยียบสิอยู่กลางลำเลยบ่
้
บ่อยู่กลางอยู่หน้ารถ
เวอร์บ่กลางนะ เวลาลาใส่เกียร์รถมันมีเกียร์มันสิอยู่ประมาณนี้ตีนเฮาเลย
ล้อรถที่แรกเลย
อ๋อ
ตีนเฮามันย่อข้อขึ้นแล้วยกตีนข้างนี่ละขึ้น
อืม
อ๋อ
ยกขึ้นสุดเลยค่ะเอาอีกมือนึงไว้มือขาเพิ่มบิดแทนล่ะจับไว้แล้วว่ามือข้างนี่ปล่อย
เออ
แล้วว่ามึงอย่าปล่อยมือทั้งสองไว้ระวังสิแล้วว่า
<laughs>
งูอยู่หน้าถนนเลย
แล้วว่าบ่ปล่อย
เออ
มันนี่มันเป็นถนนใหญ่
โอ้ถนนสี่
อืม
บ้านที่นี่มันเป็นถนนสี่เลนนะเป็น
เลนเนาะอีแม่เอ้ย
อืม
ถนนพวกรถบรรทุกมันแล่นอยู่แหละ
ปาด
อืม ๆ
นี่มีมันจะเป็นขอบขอบล่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ล่ะต้องขี่ขอบแล้วว่ารถใหญ่มันไหนมันเอาโคตรอยู่ตรงนี้มันก็มาถือกับโคตรมันก็เลื่อยขึ้นมาเลื่อยตัดหนาเขาเลย
เออ เออๆ ๆ โอ
เลื่อยเลื่อยแบบว่าบ่เลื่อยเขาล้อเด้
้ เออ
เลื่อยเขาใต้เครื่องรถความหมายน่ะมันมันซุยตีลาไปมันย่อข้อคือมันนี่แม่งูสิตอนมันซอกซอกกันอีพวกน้องก็ว่าซอกอีนุ่นก็ยกตีนนะแล้วมาว่าก็เลยว่าโศกก็โศกอันนี้ถ้างูมันบ่มีพิษคำว่างูเนาะมันก็ย่านมันต่อแล้วเนาะ
โอ้ อืม โอ
ปาดโทษแสดง้ว่าขี่
มันบ่มี
อืม
ไปนี่
มันมันคือความ
อืม
งู
หมายน่ะงูตัวนั้นน่ะมันเล่งใส่หลาแค่ผู้เดียว
อืม โอ
โอ้
เออ
้
โอ้
มันมันมาทางหลา
เดียว
เออมันเล่งใส่ผู้เดียวเลย
แต่ว่าแต่ว่าหาสิใส่อีแม่มันก็บ่ดอกเนาะมันมันบ่สวยตีนแม่มันมุ่งหน้ามันจะใต้ตีนหลานะหลาก็
อืม
อืม
เลยยกขึ้น
มัน
ยก
คือ
บ่คืนบ่อีหยัง
เล่นสนุกเดียวเลยดิ
ว่าตตตอนขี่ไปนี่เห็นเห็นเห็นขดบ่ก่อนที่สิฮอด
เลย บ่มันสิเลื่อยขึ้นมาเลยน่ะ
เรื่อยขึ้น
มันสิ
ปาดโทษ
โอ
ความหมายมันคือมั้นสิเลื่อยตัดหน้าลาให้ลาจอดแต่ลาบ่จอดลาหาหักไปอีกทาง
อื
ความหมายน่ะคือมันสิเป็นถนนเล่นไปเล่นนี้มันสิเป็นเล่นกลับของ
ม
เออ
อีกฝั่งนึงแต่ว่าพอลาขี่ไปมันเลยเลื่อยตัดเหมือนเลยว่าให้ยามเฮาตกใจเฮาสิให้เฮาเบรกเฮากระทันหัน
ให้เบรก
อ่าอ่า
หยุดจังซี่แต่ลาบ่หยุดนะหันหาข้อรถโค้งมาจังซี่แต่ว่า
อืม
อืม
โตมันก็สิเลื่อยเลื่อยไปถ้าสมมุติว่าคนบ่โค้งหรือว่ารถอีกเลนนึงมาเฮาก็ต้องได้หยุดอยู่แล้วแต่ว่าเลนน่ะมันบ่มีรถล่ะก็เลยหักโลเพราะว่าหลายย่านเหยียบถ้าเหยียบแล้วก็ถือหัวโตตรงเลยเด้
อืม โอ
โอ
เพราะว่าตัวมันมัน้เป็นหัวมัน
้ อืม
เพราะว่ามันย่อแล้วมันก็หมอบลงไง
ปาโท
อืม
ฮะมันย่อมันยกหัวขึ้นยกขึ้นบัดนี้พอเฮาสุยตีนลายกตีนขึ้นมันก็หมอบลง
อืม
ปา
อืม
หมอบลงแล้วก็เลยขี่กายแล้วเลยหักข้อรถไป
ด
ไป
ถ้าสมมุติเราบ่หักลาก็สิเหยียบข้อมันไปเลยมันก็สิตายอีก
นั่นนั่น เขาเอิ่น
เออ
ล่ะ
เขาเอิ่นนาทีระทึก
เออ
อีแม่ก็เลยวาจั่งสิวะ
นาทีระทึก
แม่น
โอ
<laughs>
คืออยู่เอิ่น
้ อืม
โอ
คืออยู่
อีแม่ก็เล้ยว่าถ้ามึงเหยียบมันมันก็สิหัดมึงเด้นั่นว่าซั่นมันสิก็สิหัดขาหลาแล้วมันมันอยู่ไกลกับขาหลายื่นขาไปจักหน่อยก็แม่นโตมันแล้วเนาะยกขึ้นบักสูงเว้ย
โอ้
โอ
ปา
้
ดโทษ
บัดนี้
แม่ก็เลย
เฉียดวุดวิด
แนวทาง
แม่น
เหมือนเขาฝันวางไหนก่อน
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถตัวใดเกาะว่าคัน
อืมทะเบียนรถไหม
เออ
เจ็ดสามหกห้าดิ
เจ็ด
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 สาม
สามหก
สามหก
หกห้า
ห้า
ห้า
แม่น
เขียนนี่เป็นยังไงไว้กระดาษ
มันเป็นรถใหญ่
อืม
ที่ใส่
เจ็ดกระดาษกระดาษ
มีจักคน
เออมีอยู่กระดาษแต่ว่ามือว่างจัก
มือ
โอ้
คน
เจ็ดสามหกห้าเอาอย่า
เจ็ด
แล่น
ย้ำตัวเลขแนวทาง
เออ
แล่น
เมื่อนั้นฝันวางไหนก่อน
เจ็ด
เจ็ดสามหกห้าเด้อพี่น้องเด้อ
รอบแรกบ่
เออ
รอบแรกศูนย์สามเก้า
อืม
อืม
อืมฝันว่าถือเลข
จานสุ
เออ
เออ
รอบที่สองนั่นฝันว่าเจ้าของไปอัน
มีคนว่างแล้วเด้อ
เออ
ป่าเจอโพ่น
เขียนคน
เออ
เออ
เลขเขียนกลางโพ่นนั่นน่ะหนึ่งสี่สามเลข
เออ
อ่า
เออ
เทิงๆหันสิบสี่
หนึ่งสี่สาม
แล้วบัดนี้หลังจากนั้นก็บ่ฝันอีกเลยแล้วก็มาเจองูมื้อก่อนหัน
เอ้า อืม
อืม
เจอมื้อนี้ก็เจอไปใช่ก็เจอแต่งู
โอ
โอ
บ่บ่เจ้อของตายจักเที่ยเจอแต่ของเป็นๆช่วง
้ เอ
เออ
นี้
อ
เออ
<laughs> โอ้
ไม่ใช่กับเจ็ดจะงู
แม่นเพราะว่าไปทางไงแล้วมันสิโชคดีจังก็โชคดีอยู่อีแม่ก็โชคอยู่ผู้เดียว
เนาะ
แนวทางจองวันมาแล้วชุดเนี่ยก็เก้าสามเหรอ
เออ
หึ
ศูนย์สามเก้า
อ่าที่ต่องวดมาน้องนุ่นมีชุดตัวนี้นะ
แม่น
เออ
ก็ที่ว่าพ่อไว้เขียนผิดเนี่ยอาจารย์สไว้เขียนผิดเนี่ย
อ่
ตัวได้ก็ลูก
ศูนย์สามเก้า
า สามศูนย์เก้า
หรือว่าเพิ่น
ศูนย์
ศูนย์สาม
สิมา
สามเก้า
เก้า
ศูนย์สามเก้าแต่พอไว้เขียนเป็นเก้าศูนย์สาม
หรือ
แม่น
อืม
หรือว่าเพิ่นสิมาให้ย้ำทะเบียนรถเนาะเพราะว่า
แม่น
อืม
พ่อมื้อนี้เด้ช่องมาพอดี
เออแม่น
เออ
อ่าต่องวดมีศูนย์สามเก้า
อีหลีอ่ะ
แม่น
เอาศูนย์สามเก้าเขียน
อ่า
บัดนี้หลายฟันเห็นพ่นอยู่บัดนี้
ซะก่อน อืมบอกสู่ เอฟ ซีฟังมัน
หนึ่งสี่สาม
อืมมันเป็นยังไงก็ลูกบอกใหม่เด้อ
ค่ะอยู่กลางโพ้น
อืม
ฝันว่าเจ้าของไปป่าแต่บ่รู้ป่านั้นมันคือป่าใด
อืม อืม
แต่ไม่นี่ฝันไปฝันมาย่างว่าย่างไป แบบย่างน้ำปลาแล้วไปเจอโพ่น
เออ
ตรงกลางมันเขียนหนึ่งสี่สามเทิงๆจองโพ่นมันเขียนสิบสี่
อืม อืม
จ้าหลังจากนั้นก็บ่ฝันหลังจากเว้าเที่ยนั่นล่ะแล้วที่นี่มื้อนี้ก็ไปเจองู
อ่า มิด อืม
ล่ะพอแต่งูใหญ่บ่พอของตายยังว่าพอแต่ของเป็น
มือพี่น้องเอ้ยอ่ะเอาทะเบียนรถหน่อยน้องเพิ่นนะ
ทะเบียนรถหน่อย
ถือว่าอะอะเกิดอะไรเกาะว่าหัน
อ่าไม่ดู
ฮะ
น่าหน้าที่ระทึก
เจ็ดสามหกห้า
หน้าที่ระทึก
อืม
เออ
นาทีระทึก
งูแล่นตัดหน้าพี่น้อง
เออ
อืม
นาที
อ่า
ค่ะ
ระทึกงู
แม่น
งูเลื้อยตัดหน้า
อ่า
แม่น
อืม
โอ้
หน้าที่ระทึกพี่น้อง
เบรก
นาทีระทึก
กันลากล้อเลย
แม่น
ฟังกันนี่มิตรว่าหน้าขี้ระทึก
อืม
บ่ลากล้อแล้วเกือบปล่อยทั้งสองแฮนนะ
เออ โอ้
เออ อืม
งูสีดำติ
คือตกใจเลย
ดำ
อืม
อ่าพี่โธพี่น้อง
อืม
ห้องแบบรถอีกคันเดียวเลี้ยวว่องนานะ
โอ
รถอีกคันเลี้ยว้ลงหนา
ป้าโทษป้าโทษพี่น้องเอ้ย
เขาจะเลี้ยวข้างหน้าดิ
แต่ว่ามีรถแล่นนำกดเฮาบ่
มีแต่สิบล้อ
นี่จะสิบล้อโอ
มี
อ๋อมัน
้
พอหลังจากราคางูไปสักพักนึงล่ะก็เลยโง่หันข้อเบิงมันมันก็ย่านรถใหญ่เหยียบมันว่าสิจอดเบิงแต่แม่ว่านู่นไปจอดถ่ายรูปเบิ่งไปสิถ่ายก็ถ่ายรูปตัวใหญ่
เออ
โอ
ปานมาถ่าย
แต่ว่าเรื่อยล้งคลองบ่คิดว่า
บ่น่าสิไปอีกฝั่งนึงแต่บ่รู้แหละว่าสิไปบ่ไปพอสุดกลางถนนก็บ่เห็นแหม
อืม อ
อื
ื
ม
ม
เพราะว่าเจ้าของเหลียวเบิ่งอยู่แต่ยายเห็นบ่ได้เหลียวเบิ่งดอกเพราะว่าให้แยกพร้อมกันมันมันบ่ได้ไงเพราะว่ารถมันตีงข้อรถมันสิไปนำกัน
เออ อืม
อืม
มันแรงคนขับอย่างนี้ลาหันแยกเบิ่งอยู่หันมีแต่รถสิบล้อแล้วมันแล่นน้ำกล
อืม อืม
แต่ว่ารถอันรถอันใหญ่หันอีก
มีรถ
เออ
ฝั่งนึงอ่ะมันก็ซอล้ออยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาซอล้อหยังน่ะสิซอล้อรถใหญ่แต่ว่าหันไปอีกเครื่องนึงเห็นแต่ตอนนั้นไอ้อีกเครื่องทางมันไปไสก็ยังคิดอยู่
อืม อืม โอ
มาเอา
้
ก็แบบว่าเหมือน
มาหักเครื่องข้างสิ
เหมือนแบบมันเลื่อยบ่สุดทางแหม
เออ
มาหอดเครื่องเดียวสิลูก
แม่นหันเบิ่งอยู่มันก็เห็นแต่ว่าพอรถตัดแต่แบบมันเป็นถนนสี่เลนน่ะสิบ่สุดแต่ว่าหันกลับไปก็หันกลับไปหันกลับไปสองเที่ยหันบ่เห็น
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
อืม
เจ็ดสามหกห้า
ยังคิดอยู่ว่า
มาส่งทางข้างอยู่ปะติ
อืม
แม่น
มาเห็นเห็นเห็นเครื่องข้างอยู่สิ
ก็บ่เครื่องนะ
อีกเครื่องนึงบ่เห็นดิ
แม่นก็หันเบิ่งอยู่
ว่าเพิ่นสิมาให้โชคว่าติ
เนาะเนาะ
อืม
เลขงามอีก
เจ็ดสามหกห้า
อ่า
เออ
อืม
เลขงามเด้อพี่น้องเจ็ดสามหกห้า
อืม อืม
เอาเจองาม
เอานี้ล่ะจับแผ่นป้ายทะเบียนรถพี่น้อง
อืม อืม
อืม
จักบาทดูพี่น้องเออ
ๆเออ
ถือว่ามาย้ำโค้งสุดท้าย
อ่าย้ำโค้งสุดท้ายของน้องนุ่นเนาะ
ถ่ายชุดโค้ง
อื
อืมน้องนุ่นไปเห็นงูเป็นๆ
ม โอ้ยพี่
งูไปเป็น
เออเห็นสองเทียตั้งแต่บอกเลขชุดนี้ออกไปเลยเห็น
น้องเอ้ย อืม
อืม
แตะงูว่าสันว่า
อืม
เห็นเจ้าของเป็นแล้ววะ
อืม
โอ้ยเจ้าของเป็น
บ่พอบ่พอของไตใช่หรอ
เออ
<laughs> เออ
นี่พี่น้อง
เออ
เจอเจ้าของเป็นเป็นแล้ว
อื
อืม
ม
เรื่อยมาหากลางถนนพี่น้อง
อ่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนตัวน้องนุ่นนี่มักตัวใด
พี่ลายมาตัวไหนหรอก
สิบสี่
สำหรับแนวสิบสี่คือเก่า
โอ้
สิบสี่
สิบสี่เอาวงกลม
เอาวงกลมจักหน่อยนะพี่น้องขั้น
ว่องว่องว่องไปอ่าว่องว่องจักบาท
วงวง
สิบสี่คือ
จัก มา
พี่ลายมักสิบสี่สั่นล่ะ
ประทับใจเลยตัวนี้
พูดพูดไม่ต้องเสียบห้องไปเก็บไว้
แดงจึงครึ่ง
เออ
แล้วเก็บไว้ที่ดีแล้ว
อ่าแดงจึง
เตี๋ย
สามตัวห้องห้องมักตัวไหน
ครึ่งเลย
สามตัวบ่
อืม
พี่ลายบ้างไง
มัก ศูนย์สามเก้านี่ล่ะที่เจ้าของ
ศูนย์สามเก้า
เออเอา
แต่ว่ากะ
อา
หรือ
ยังหาซื้อ
เอา
ว่าหรือว่าทะเบียนรถกับบ่เนี่ย
บ่ได้ล่ะ
อา
เออ
สามตัวนี้ให้พี่น้องพิจารณาเอา
เออ
แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นสองตัวคือเน้นเน้นสิบสี่
ครับ ครับผม
แขนเป็นแขน
อา
แม่น
ฟันดังปัดเลยพี่น้อง
ก็คือว่าง่ายๆขั้นที่
<chuckles>
เออ
ขี่ไปนี่ล่ะสิไปชนสิ
อา
เออ
ไปชนก็ว่าได้ที่เนาะหรือ
เออแม่น
อา
ว่าสิเหยียบก็ว่าได้
เออ
เจ็ดสามหกห้า
อา
อืม
นาทีระทึก
ป
อา
นาทีระทึก
าด
แม่แล้วก็เดาไปแล้วบ่แม่นว่ามันสิออกอายุมึงอีกตีว่าซั่นก็
ป๊าด
เด้
เลยว่าอีหยังอีกเอ้ยเรื่องออกเลขรถล่ะก็ว่า แต่ว่าเพราะว่ามันมุ่งหาใส่แต่เจ้าของอะนะแต่ว่า
เออ
โอ
ไปน้ำยายเป็นหยังจังมันคือบ่มุ่งหน้านะมันบ่อ้อมบ่อีหยังแล้วมันมุ่งหน้าใส่แต่ฟังคนขับอย่าง
้ อื
ติโอ
เดียว
ม
้ มันก็รู้จักปานนี้เนาะคนขับอยู่ไสก็ได้เนาะ
อืม
อืม
เอาใจอยู่ใต้ตีนนี่แกว่า
อืม
เออ
เออ
ว่าถ้ายืดไปก็พอดีเหยียบหัวมันน่ะถ้าถ้าสมมุติว่าบ่อ้อมรถก็พอดีค่ะขี่รถ
อืม
เออ
ข้อแบบบ่หักบ่อีหยังก็เหยียบคอมันคักๆ
ปากกาแดงใส่เนาะปากกาแดงใส่
โอ้ อืม
ไม่ไม่ใหญ่มันปากกาแดงมันมันเป็น
อืมแม่นหยังล่ะ
อืม
มืดๆนะ
เด้
เออ
อ้าว
อืม
เอาเมือดเอาให้มัน